สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพระรวยมื้อนี้แม่น้อยพระรวยก็ได้เดินทางเข้ามาในวัดบุรพารามเนาะค่ะ มายินดีนำกับ มอมโต่งเนาะค่ะเลขของเล่าเข่าเทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะหนึ่งศูนย์กับหนึ่งแปดเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาเบิงว่า มอมเล่าสีได้แนวทางให้แล้วไปเฮากับมาไปเบิงไปฟังน้ำกันเนาะค่ะ
เจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่ทุกผู้ทุกคนเนาะ
การนมัสการจ้า
ครับ
เป็นได้เลขออกกันแล้วหมานกันบ่
เลขออกแล้วก็มี
ผู้มานก็มานอาจารย์
เนาะ ผู้หมานกับหมานผู้บ่หมานกับบ่หมาน
ผู้ค่ะผู้ผู้เก็บก็เก็บ
มันก็แล้วแต่แล้วแต่ดวงคือจังว่านะ
อ่าอ่าแม่นแม่น
อาจจะมีพี่น้อง FC ผู้เพิ่นโชคดีก็สิมีหลายอยู่เนาะ
นะผู้เพิ่นโชคดีก็สิหลายอาจารย์
สิมีอยู่
แต่ว่าส่วนมากคนสิบ่มักเลขสิบนี่แหล้วเนาะ
แม่นมันมันเป็นเลขบ่งาม
แม่นเลขสิบนี่สิตัดออกไผก็ได้
เป็นเลขบ่งาม เป็นเลขบ่งาม
เป็นเลขบ่งามก็เลยสิตัดออกไปเนาะ
แม่น
ก็มาแสดงความดีใจกับหลวงพี่เนาะ
ค่ะมาแสดงความดีใจกับ
ครับ
อาจารย์ค่ะ
ครับเพราะว่าเลขมันเขาทั้งล่างทั้งบนงวดนี้
มันก็ แม่นเราก็ ดีใจดีใจนำที่ว่าโยมมันพากันปลูกเนาะ
ค่ะ
ก็พากันซื้อมากอีหลีเป็น
เจ็ดหนึ่งเพิ่นโอ้ยเป็นเลขตัวมากของอาจารย์เรานำเนาะ
แม่นครับ
ลุงจานแห่งไปเว้า แม่ซื้อไว้แล้วก็โหแม่นแล้วบาทนี้ว่าเป็นน้ำอีก
เอากำลังสิไปรุ่นเลขอยู่หันว่าไปถามหลานว่าซื้อเลขได้บ่เนาะตอนนี้ว่าซั่นยังได้อยู่ว่าซั่นมันว่า
อืม
ก็เลยไปยองอีก
ได้บ่พ่อ
บ่แล้ว
ว่า
เจ็ดไอ้เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นั่นมาออกกันอิหยังวะสามสามตัวสามตัวหมุนสามเทื่อบ่
ค่ะ
ครับ
เลขท้ายสามตัวมาออกอีก
ก็ถือว่า โอ้เลขคำนวณนี่
แม่นยำเนาะพ่อ
แม่นยำ
อืมแม่น
แล้วก็ถูกบ่ได้กลับพร้อม
แม่ แม่นมันนั่นบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะพ่อ
แม่ จ้า
เลขแค่สี่คู่สี่หางหนึ่งตี
เออสำคัญมันมาทั้งบนทั้งล่าง มันได้ทั้งบนทั้งล่างแหละผู้คนสื่อเบิดคู่โตเนาะพ่อ
แม่นบ่ได้กลับจักเทียนบ่อาจารย์เลขคำนวณในส่วนมากบ่ได้กลับจักเทียนเนาะที่มันออกมาเนาะ
เออส่วนส่วนหน่อยพ่อส่วนหน่อยจะได้กลับ
น้อยมาก
ส่วนหน่อยจะได้กลับคือจังหวดนี้ก็ว่าหนึ่งแปดก็หนึ่งแปดบนตรงๆแล้วเนาะ
ครับ
แต่นั่นหนึ่งศูนย์มันก็มาบนน้ำกัน แต่ถ้าคนซื้อเพิ่นก็สิซื้อล่างแนะนำแน่ก็สิพากันได้ทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดมันก็ตรงๆแล้วเนาะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดมันก็ตรงๆแล้ว
เอาเอาเอาจังไรล่ะ
อันสำคัญนี่ก็
เอา
ก็กันไปเรื่อยๆก่อนพอ
ค่ะ
อาจารย์ที่นั่งคุณบ่บ่อยากได้เสียงนะ อยากตั้งไกลๆเพราะได้เสียงซื่อ
อ๋อ เอามาไว้ที่ก็ได้เจ้าพ่อ
ค่ะไปขึ้นก็ได้จ้าอาจารย์จ้ะ
ๆเออนั่น
ไว้ข้างก็ได้ตัว
อ่าอันนี้เอาของของเก่ามา
เพราะเพราะว่าคันอยู่ไกลเสียงอาจารย์ค่อยมากเลย
คอยคอยอยู่ดีนะ
เดี๋ยวผมว่าสิซื้อไม่อยู่ก็คือแพงหดหมื่นกว่าบาทมันไม่ไม่ไหม
ไม่ดิ้น
เอานิมนต์อาจารย์เว่าเสียงดังๆแน่ก็ได้ดอกอ่า
มา เอาพูดถึงว่าลูกก็ดีใจนำเนาะโยมพ่อโยมแม่ที่ว่าพากัน
ตัวลงโชคไม่ใช่สิ
ถูกพาเพิ่นพากันหมานเลขคำนวณมันก็เข้าบนก็เป็นบนอยู่ล่างก็เป็นล่าง แต่อันนั้นงวดนี้มันล่างมันมาอยู่น้ำบนเนาะทั้งหนึ่งศูนย์ทั้งหนึ่งแปดแต่นั้นล่างมันมันมาขึ้นอยู่บนน้ำเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับ หนึ่งศูนย์
ค่ะ
เอาตัวนี้มันบ่ได้ทายเอาคนใดก็ได้ดอกทายไลฟ์เขาก็ว่าให้
อ่า
YouTube ก็ได้เอา
อืม
อืมค่ะ
โยมเพิ่นก็ผู้เพิ่นน่ะเพิ่นก็ซื้อเป็นเพิ่นก็เอาลงล่างน้ำอยู่เพิ่นก็พากันได้ทั้งบนทั้งล่างอยู่แม่
ค่ะอาจารย์ม่นต์เว้าสีแห้งๆในจักหน่อยก็ได้แล้วค่ะอุตส่าห์เมื่อยจักสิบนาที
บ่ เอาเอาเอา
ค่ะเดี๋ยว FC เดี๋ยว
พูดถึงว่าคำนวณลูกก็คำนวณต่องวดแล้วตัวต่อต่อ
ค่ะ
เอาคำนวณให้ตอ
งวดให้เลย
อืม
งวดเลยเตียอาจารย์
ค่ะ
ที่ว่าลูกคำนวณออกมาก็ออกมาจากเลขรางวัลที่หนึ่งนั่นน่ะของแต่ละงวด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลขสองตัวสองตัวท้ายแล้วก็เลขหน้าสามตัวเอามาบวกใส่กัน บวกใส่กันนี่มันก็มีตำแหน่งบวกของแต่ละตัวจะบ่ได้บวกทุกตัวจังซี่นะแม่
ค่ะ
ของของสูตรของสูตรมัน
ค่ะ
เพราะจะบ่ได้เอาบ่ได้เอาตัวเลขมาบวกใส่กันโลดว่าแม่นมันจะมีตัวบวกสองเทื่อสามเทื่อหรือบวกเทื่อเดียวหรือลบหนึ่งอืมบวกสองจังซี่ก็มีมันมันหลายขั้นตอน
ค่ะ
แต่พูดถึงว่าเลขมันก็บ่หลายหาง ที่ว่ากันพากันตามติดตามเลขคำนวณนี่มันก็เข้างวดของหนึงก็เข้าเนาะ
ครับ
งวดนี่ก็ทั้งกันว่านั่นก็ทั้งบนทั้งล่าง มันก็เลขบ่หลายคู่พร้อมก็เลขงวดนี้งวดของวันที่16เมษา
ค่ะ
เป็นที่ว่าตั้งแต่ลูกคำนวณมาบ่เคยคำนวณได้แบบนี้จักเทื่อ
ค่ะ
เลขเอ่อบนลูกจะคำนวณได้สี่คู่ล่างสี่คู่แต่ของ16เมษานี่ บนสี่คู่ล่างสี่คู่อยู่แต่มันเป็นเลขตัวเดียวกัน
อ้าวเป็นเลขตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันหมายถึงว่าบนมีหนึ่งแปดล่างมีแปดหนึ่งจังซี่นะพ่อ
อ๋อมันกลับมันเพียงแต่
โอ้มันกลับกัน
แม่น
มันกลับกัน
ค่ะ
แปลว่าทั้งบนทั้งล่างมีแค่เลขสี่คู่
อืม
เท่านั้น
ของงวดสิบหกหกเมษาทั้งบนทั้งล่างมีแค่เลขสี่คู่มันเป็นเลขกลับกลับทั้งสี่คู่เลย
ค่ะ ค่ะ
จังว่าแปลก
อันนี้เลขเลขอาจารย์นี่เขาสองงวดแล้วนี่เนาะอาจารย์เนาะ
อืมเขาเขามัน
บ่บ่เลขคำนวณนี่ไหมเขาจักงวดแล้วนี่
ไปว่าตั้งแต่ปีเมื่อกี้หัวตะพาดสี่งวดพอสี่เทื่อ
ตั้งแต่ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยหกกระพาดสี่งวด
ครับ
โอ
หัวตะพาดสี่เทื่อแล้วบางงวดก็เขาทั้งบนทั้งล่างเลยพอ
้ อืมจังซี่แล้วล่ะที่
แม่นคือจัง
เขาทั้งบนทั้งล่างนี่นี่
มาปีนี้เขาทั้งบนทั้งล่างมันสองสองเทื่อคือสามเทื่อ
สองงวดบอก
สองงวดหรือสามงวดแล้ว
สองงวดสามงวดบอกเขาเขา
แต่ผู้ใดตามประจำก็สิเห็นนะอาจารย์เนาะ
อืม งวดนั้นก็เก้าเก้าสองเก้าห้าบางงวดนั้นทั้งบนทั้งล่างงวดนั้น
ครับถ้าผู้ใดตามก็จะเห็น
อืม
ก็ได้
แม่นงวดนั้นมาเว้นอยู่งวด
เพราะว่า เลขมันบ่หลายคู่มาปีนี้หัวตะพาดพาดพาดงวดหนึ่งพาดเทื่อหนึ่งมาปีนี้
ขึ้นมาปีนี้พลาดงวดเดียวมันบ่อาจารย์เท่าที่จำได้เนาะ
ครับ แม่นเลขมันบ่หลายคู่พร้อมกันพูดถึงว่าจะเบิ่งเบิ่งของคำนวณของ10 16เมษาเลยเนาะ ครับ
ค่ะ
6เมษานี่
เอาให้เบิ่งเสียละ
ที่บนที่คู่ล่างที่คู่แต่เป็นเลขกลับกันก่อนทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เบิ่ง
ครับ
พูดถึง
โอ้ยอย่าว่าถือเถอะ
อ่า เนาะ
คาเทียมีเพิ่นผู้ถือกนำคาเทียเขาเจ้าอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังอยากเฮ็ดอยากต่างทั้งกุตรงกุฏินำเฮ็ดใดอาจารย์ผมลงเบอร์โทรไปรถดิ
อืม ครับลงเบอร์
หนูมีเบอร์
ลงเบอร์
โทรลูก
โทร
โทรอาจารย์รถเนาะ
ครับเบอร์โทรลูกก็ได้
หนูมีเบอร์โทรอาจารย์อยู่แล้วโทรมาบ่รับสักที
อืม
อืม
เบอร์ใดเบอร์รับเดี๋ยวนี้อาจารย์
แม่นบ่ เออนั่น
เออเอาเบอร์ให้หนูไหม
เออสองห้าหนึ่งเจ็ดลงท้ายป่ะ
แม่นบ่แม่นสองห้าหนึ่งเจ็ด
แมนสองห้าหนึ่งเจ็ดนี่ในโทรศัพท์ยังยังอยู่
หมัวโทรโทรมาเบอร์ใดแม่
ศูนย์แปดแปดสามหนึ่งศูนย์เก้าสี่สองสามไหมแต่ที่หนูโทรหาอาจารย์หนูดูนะ
เออนั่น
หรือเอาเขียนไว้ไหมก็ได้จ้ะ
มันก็ก็หลายเดี๋ยวได้แม่แป๊บ
มาเดี๋ยวมามาพี่บุญมาหาแม่มาเปรี้ยวแบบติ๊กติ๊กมานี่มาแบบนั้นนะ
อ่านไป
ไปถ่ายภาพนี่ครับ
นี่
เนาะพูดถึงว่าลูกก็มักอยู่เหมือนงวดอันเก้าสองเก้าหางวดนั้นแบบนี้แหละ เขาถึงเก้าสองถึงเก้าหางวดนี้ก็โยนรถได้แม่
เอาเทิง โยนโลดแม่นบ่
แม่นเลขแค่สี่คู่หนึ่ง
แม่สิโยนแต่ที่แรกพี่ละบาดนี้
แม่นทั้งบนทั้งล่างแม่นเป็นเลขสี่คู่หนึ่งงวดนี้โอ้เนาะ
เออเอา เอาบอกให้ทำมันใส่ภาพนี้ก่อน
เอาไม่ยังที่นั่นกันเนาะเดี๋ยวไปถ่ายภาพนิ่งกันนะ
เพราะว่าบนกับล่างมันเป็นเลขตัวเดียวกันอยู่นี่
ครับ
คล้ายๆว่ามันเป็นเลขกลับแต่ที่ว่าบนล่างนี่มีแค่สี่คู่
อืม
ทั้งทั้งสี่คู่เลย เป็นเลขกลับกันหมดนั่นกลับไว้
อ๋อ ตัวนี้เป็นตัวเลขกลับกันคือกันครับ บนนี่มีสี่เก้าสี่หนึ่งหกเก้าหกหนึ่งนะครับ ส่วนล่างก็สิมีตัวกลับเป็นตัวกลับครับ ก็คือหนึ่งหกหนึ่งสี่เก้าหกแล้วก็เก้าสี่
แปลกยังว่าคำนวณบ่เคยได้แบบนี้มันแปลก
อ๋อแล้วส่วนเลขสามตัวข้างล่างล่ะครับอาจารย์
ตามตัวข้างล่างเลยพ่อ
เลขเบอร์โทร
เบอร์โทร
ครับผม
เบอร์โทร
เบอร์โทร
โอ
ตัวนั่นน่ะ
พ่อนั่นเบอร์โทร
้ บ่โทษบ่นี่
ครับเบอร์โทรลูก
โอ้ เดี๋ยว FC ที่เขาจะพิดโอ้
มันเลขสามตัว
มันใบสามตัวดิพ่อ
ให้เลขสามตัวมาสามอยู่เนาะ <laughs> เอานะครับ โอ้ ผมบ่เห็นสี่ตัวข้างหลังนั่นเลยโอ้เบิ่งไกลๆนี่มันบ่ได้ถอดแว่นมันต้องถอดแว่น
มันเป็นเลขมันเป็นเบอร์โทรพระอาจารย์เด้
ครับ
อค่ะ FC
ข้างล่างสีแดงๆเป็นเบอร์โทรนะครับ เด้ออย่า
จ้า
<laughs> เห็นตัวแดงๆว่าตัวนี้ล่ะเป็นเน้นว่าแม่นนะครับพี่น้องครับ
ถ้า FC อยากกันมาซอยพระอาจารย์เพิ่นสร้างกุฏิเนาะค่ะ
แม่น
ครับ ตอนนี้อาจารย์มันกำลังเฮ็ดกุฏิ
จ้า
นะครับกำลังสู่กุฏิให้ว่าถือเป็นทั้งผู้คือว่าเป็นสร้างเองไปเลยนะครับ เป็น
แมน
แม่น
สร้างเองในตัวเฮ็ดเองเลยครับ
เพราะว่า
เฮ็ดเฮ็ดน้ำสร้างไว้นำจั่งมันแม่น
มันบ่มีงบ มันบ่มีงบ
บ่มี
ครับ
งบน้อยนางบหน่อย
ปัจจัย
งบหน่อยเนอะค่ะ
เพราะว่าถ้าจะเอาออกมาหมดก็เอาไว้ค่าน้ำค่าไฟ เอ่อ
จ้า
ครับ
วัดนั่นแหละก็เลยเอา
ยังว่ายอมยอมเฮ็ดเอาดีเดี๋ยวนี้
แม่น
อืม
ซึ่งกำลังเอากำลังซอยนำแหน่ซึ่งปัจจัยนำแหน่ก็อยากให้มันแล้วให้มันแล้ว
เรายอมเฮ็ด
อืม สามนาที
พิจารณาเอาเด้อโยมพ่อโยมแม่ลูกจึงโอ้แปลกแปลกตรงที่ว่า มันเหมือนงวดก็เลยเอะใจเหมือนงวดที่ออกออกเก้าสองเก้าหาเลย
ครับ ลักษณะมันก็คือคำนวณออกมาแล้ว มันเป็นสิเป็นตัวกลับกัน
ครับ เป็นเลขกลับกันเหมือนเหมือนนั่นงวดนี้แหละงวดนี้ก็ได้
ครับ ครับ งวดนั่นที่เก้าสองกับเก้าหามันก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
มันว่าครับอาจารย์
แม่นเพราะว่านั่นที่ว่าคำนวณมาตั้งแต่ปีเมื่อกี้เนี่ย
นะครับ
มันจะมีงวดของเก้าสองกับเก้าหาที่มันออกไปแล้วก็งวดนี้พอ
ที่ออก
มีมีแค่สองเทื่อ
ครับที่ออกมาในลักษณะเดียวกันแมันบ่ครับ
ครับ
ออกมาเป็นตัวกลับจังซี่
แม่น
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาจะบ่เป็นจังซี่
อันนี้ งวดนี้งวดนี้พระอาจารย์โต้งว่าพิเศษครับพ่อพี่น้องครับ
อืม
พิเศษนะครับ
แล้วก็ตัวมักพิเศษอีกก็
คือคำนวณออกมา
ครับคือขีดเป็น
มี
ลัก
แดง
ครับ
ขีดเป็นแดง
คือคำนวณออกมาแล้ว บนกับล่างมันเป็นตัวกลับกันแล้วข้างก้อนที่มันเป็นในลักษณะนี้มันจะเข้าทั้งบนทั้งล่างครับผม
แม่น
เข้ามาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
มีมีงวดนั้นแล้วก็งวดนี้
ครับ
งวดนี้ก็ ต้องรอผลวันที่สิบหก
ครับ วันที่สิบหกกะหูนะครับ.